สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปูเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ของบริษัท BC Event มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือนั่งร้านแบบปลอดภัยค่ะ คืออีกฟังก์ชันหนึ่งของนั่งร้านมาตรฐานที่เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ โดยเพิ่มราวกันตก บันได และล้อค่ะ เพื่อง่ายต่อการขึ้นไปทำงานบนนั่งร้านชั้นต่างๆนะคะ และสามารถเคลื่อนย้ายชุดนั่งร้านไปที่ต่างๆ โดยไม่ต้องยกนะคะ หรือถอดประกอบใหม่เลยค่ะ นั่งร้านปลอดภัยประกอบด้วยนะคะ โครงสร้างตั้งนั่งร้าน แผ่นทางเดิน บันได กากบาท ข้อต่อนั่งร้าน ชุดราวกันตก ล้อขนาด 8 นิ้วนะคะ และก็ฐานรองปรับระดับ และหูช้างสำหรับนั่งร้านปลอดภัยมีราคาดังนี้ค่ะ นั่งร้านปลอดภัย 1 ชั้น ราคาเช่า 1-15 วันนะคะ ราคา 3,900 บาทค่ะ ราคาเช่าแบบ 1 เดือนนะคะ ราคา 7,900 บาทค่ะ ราคาขายนะคะ ขายชุดละ 11,900 บาทค่ะ นั่งร้านปลอดภัย 2 ชั้น ราคาเช่า 1-15 วันนะคะ ราคา 5,900 บาทค่ะ ราคาเช่า 1 เดือนนะคะ ราคา 9,900 บาทค่ะ ราคาขายนะคะ ขายชุดละ 22,900 บาทค่ะ นั่งร้านปลอดภัย 3 ชั้นนะคะ ราคาเช่า 1-15 วันค่ะ ราคา 7,900 บาทค่ะ ราคาเช่า 1 เดือนนะคะ ราคา 15,900 บาทค่ะ และราคาขายนะคะ ขายชุดละ 25,900 บาทค่ะ นั่งร้านปลอดภัยแบบ 4 ชั้นนะคะ ราคาเช่า 1-15 วันนะคะ ราคา 9,900 บาทค่ะ ราคาเช่า 1 เดือนนะคะ ราคา 18,900 บาทค่ะ ราคาขายนะคะ ขายชุดละ 29,900 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 027599313 หรือ 027599314 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะจัดงานครั้งใด คิดถึงเรา BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ